นี่คือตัวเราเตอร์นะครับ เดี๋ยวจะไปทดสอบให้ดูนะครับว่า เน็ตของ True มีปัญหายังไงนะครับ ตัวที่มีปัญหานะครับคือการทำงานผ่านหลังบ้านของ Joomla นะครับ เว็บไซต์นี้คือเว็บไซต์ตัวอย่าง ขณะนี้กำลังเชื่อมต่ออยู่กับ สัญญาณของ True นะครับ นี่นะครับ ที ดับเบิลยู Docsys ตัวนี้คือ True เราลองเลือกสักไฟล์หนึ่งมาดูนะครับ เอาไฟล์นี้นะครับ คลิกแล้ว กำลังทำงานอยู่นะครับ ครับ อ่า มันจะบอกว่า page is not available ก็คือเรียกเรียกหน้ามาดูไม่ได้ เราจะเรียกใหม่นะครับ ครับ นี่ก็ยังหมุนอยู่นะครับ ยังไม่ เนี่ยมาแล้ว จะเห็นว่าช้านะครับ ช้ามาก อ่าหยุดหยุดทำงานนะครับ หยุดแล้วนะครับ อ่าตรงนี้มา ตรงนี้มันควรจะมี Toolbox นะครับ ตรงเนี้ย มันก็ไม่มีนะครับ ลองเรียกใหม่นะครับ เรียกใหม่ มาที่ตรงนี้ enter อ้าว ก็บอกว่า page not available อีกแล้วนะครับ อ่ากด reload อ้าว หยุดเลยนะครับ ไม่ทำแล้วนะครับ อาการนี้เป็นมาหลายวันแล้วนะครับ จริงๆเป็นมาเป็นปีแล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง แต่เป็นหนักในช่วงนี้ตั้งแต่วันศุกร์เสาร์ วันนี้วันจันทร์ที่ยี่เอ่อวันจันทร์ที่สิบ สิบห้ามิถุนาสองห้าห้าแปดนะครับ ทำงานไม่ได้เลยนะครับ ทั้งออฟฟิศนะครับ นี่ก็ไม่มานะครับ เนี่ยยังหมุนหมุนอยู่นะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมาใช้สัญญาณของ สาม บี บี นะครับ Alex Holiday นี่คือสัญญาณของ สาม บี บี นะครับ Connect อ่าตอนนี้ Connect ของ Alex แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไปเรียกข้อมูลมาใหม่นะครับ อ่ากำลังกำลังทำงานอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค นานนิดนึงแต่ว่าอันนี้มาครบนะครับ Toolbox พวกนี้ก็มานะครับ โอเค อันนี้ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยววิดีโออันนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ ปิด